ดองกี้ญี่ปุ่นมันคืออะไรกันแน่ ทำไมถึงเปิดข้ามประเทศในทั่วเอเชีย และแทบทุกคนที่ไปญี่ปุ่นครับ จะต้องเคยเดินหลงไปในร้านแห่งนี้ เพราะมันมีครบทุกอย่าง ตั้งแต่ของกินยันของลับ แต่เบื้องหลังร้านที่ดูรกๆ โหดๆ และรถหนักๆ แบบนี้กลับซ่อนความลับบางอย่างที่หลายคนไม่รู้เลย ดองกี้หรือ Don Quijote ก่อตั้งโดยคุณทาคาโอะ ยาสุดะครับ ในปีคศ 1989 ที่โตเกียว เขาเริ่มจากร้านเล็กๆครับ เปิด 24 ชั่วโมง เขาเน้นของถูก ของแน่น จนกลายเป็นขวัญใจคนเมืองก็เพราะว่ามันเดินตอนดึกก็ได้ครับ มีทั้งขนม เครื่องสำอางจนถึงของลับ แล้วก็มีราคาถูกแบบไม่ต้องคิดเยอะครับ หยิบเพลินเหมือนโดนสะกด จนตอนนี้เขามีมากกว่า 600 สาขาในญี่ปุ่น แล้วก็ขยายไปสิงคโปร์ ฮ่องกง มาเลเซีย ไทย และล่าสุดที่เกาหลีใต้ครับ จุดเด่นของดองกี้คืออะไร มันคือความวุ่นวายอย่างมีระบบครับ เขามีสีสันที่ฉูดฉาด มีป้ายราคาล้อมทุกชั้นเต็มไปหมด รวมถึงเขาจัดของแน่น จัดของชิด จนบางทีมันหาไม่เจอครับ แต่ทั้งหมดเนี้ยมันคือความจงใจของเขา เพื่อโจมตีประสาทสัมผัสของคุณครับ มันทำให้คุณเดินเพลิน จนคนญี่ปุ่นบางคนถึงกับเรียกว่า สวนสนุกของนักช็อปครับ โซนของลับครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหนุ่มๆ น่าจะชอบ มันเป็นหนึ่งในเสน่ห์ลับของดองกี้นะครับ ที่ไม่ใช่ทุกคนจะกล้าเดินเข้า sex toy ชุดคอสเพลย์เจลสารพัดแบบ และบางสาขาเขาก็มีห้องลับครับ ที่ต้องเดินผ่านผ้าม่านถึงจะเห็น แต่ก็มีบางสาขาครับ ที่อยู่กลางร้านเลยแบบไม่แอบก็มี แต่คนญี่ปุ่นก็ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาครับในชีวิตประจำวัน แล้วคุณล่ะ เคยเดินดองกี้เพลินสุดกี่ชั่วโมงครับ หรือถ้าคุณเลือกได้หนึ่งอย่างจากร้านนี้ คุณจะหยิบอะไรกลับ คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ
Suntory Strong Zero แคลอรี่น้อยแต่แอลกอฮอล์ตั้ง 9% แนะนำแบรนด์นี้ครับ ผมใช้เอง ใช้ดี ใช้ได้ทั่วโลก ทน สวย เรียบ